สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกมเทพเจ้าจะ ก็คือมันจะเล่นเหมือนเกมโกโกวาของ Squid Game เลยนะครับ ไอตัวดารุมะนี่เหมือนมันจะเป็นหนังของญี่ปุ่นด้วยผมเคยเห็นผ่านๆในเฟซนะ ก็คือถ้ามันหันหน้ามามองเราตัวเราต้องหยุดนะครับถ้ามันหันหลังไปเราก็ต้องเดินไปให้ใกล้มัน ถ้าเกิดมันหันมาเจอเราตัวเราก็จะบึ้มกลายเป็นโกโก้คันนะครับงั้นเราไปลุยกันเลยท่านผู้ชม เป็นเกมที่ไม่น่าจะยากอะไรนะผมว่า เพราะผมผ่าน Squid Game มาเยอะแล้วอ่ะ ผ่านมาจนเบื่อแล้ว อะไรคือชนะร้อยร้อยสี่สิบสามครั้งวะนะ ชนะแบบบ้าคลั่งเหรอ โอ้ย ชนะร้อยสี่สิบแปด โอ้ยหัวโตเลยนั่งหัวโตเลย มา เอาเลยนะท่านผู้ชมอ๋อเล่นได้สูงสุดครั้งหนึ่งยี่สิบคน โอ้ยมาแล้วท่านผู้ชม ใครอ่ะ อ่านไม่ออกเว้ย อุ้ย อุ้ยดารุมะมาแล้ว คือมันหันอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย เอาไง โอ้ยมันมีของกีดขวางด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ท่านผู้ชมผมไม่กล้าเดินเลยแบบ คือเอฟเฟกต์มันเยอะอ่ะ เฮ้ย โอ้ยมีคนฟื้นคืนชีพได้ด้วย เอาชนะอ้าวมีคนเดินไปกดคนนึงก็คือชนะเลยเหรอ เอ้า เอาหลับเอ้ยทุกคนหลับหมดเลย ชนะแล้วดิอย่างเงี้ย เอ้า โอ้ย มีโหมดอื่นด้วยเหรอ โอ้ยอย่างนี้ก็มันดีครับไม่ได้มีด่านเดียว ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย วู้ฮู้ โอ้ยอ้าวกูตายเลย มาไปต่อ ปึ๊บปึ๊บ ต้องรีบไปต้องรีบไป เวลานับถอยหลังอยู่ แต่มันบังคับยากเลยในประเด็นเนี่ย นี่กระโดดไปกระโดดไปทีหนึ่ง โอ้ยท่านผู้ชมทำมันดีจัดเลยใกล้ถึงแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนาม โอ้โหมีหนงมีหนาม เฮ้ยผมได้ยินเสียงโคบม้ามาข้างหลัง คืออะไรกันนะ เออกูมาถูกใช่ไหมเนี่ยมันมีทางเลี้ยวอ่ะ เฮ้ยมีกระโดงกระโดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำน้ำน้ำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใกล้ถึงยังวะ เฮ้ยผมมาไกลมากเลยเนี่ย โอ้ถึงแล้วท่านผู้ชม แต่ผมรอดนะ โอ้ยถล่มลงมาเลย เหลือเหลือกี่คนเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยสนามบาสชูตบาสเหรอ คุณจะแบ่งออกสองทีมเพื่อโยนอ๋อนี่ไม่เกมทัดบอลใช่ไหม ใช่ไหมปาบอลให้โดนกันปะ เล่นไงวะ โอ้ยโอ้โหโดนปาบอลใส่เฮ้ยต้องหลบครับอุ๊บอุ๊บว่ะ เก็บบอลแล้วก็ปาใส่มันฮึบโอ้โห โอ้ยผมจะตายเก็บมา มามึงเจอบอลมหาภัยแน่ไอ้เว้ยเลย โดนโดนโดน เฮ้ย เออชูใส่ไป อย่าโดนอย่าโดนบอลปาเอ้ย โอ้โหผมผมก็จะตายดิตอนเนี้ย ผมทำอะไรอะไรได้ไม่เยอะแต่ผมจะเก็บบอลแล้วผมจะไปปา เออ เฮ้ยฝั่งมันจะตายเหมือนกัน ผมว่าผมโดนอีกทีเดียวผมน่าจะตายแล้วเฮ้ยบอลบอลบอลเอาบอลมา บอลจ๋ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเอาบอลไปกินตาย เอาบอลไปกินเอาบอลไปกิน เฮ้ยบอลฟ้า โอ้โหของดีมาอยู่กับพี่ได้ยังไง เอาบอลไปกิน นี่ตายดิเฮ้ยโอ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 ้ยผมผมผมจะตาย เฮ้ย เฮ้ยโหเพื่อนกูตาย เออ เฮ้ยคือผมชนะเหรอเฮ้ยผมยังรอดอยู่เลยเนี่ย โอ้เกือบตายอ่ะ <laughs> หวาดเสียวเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อเก้าอี้แบบสุ่มต้องเอาเก้าอี้แบบดีๆห้ามเอาเก้าอี้แบบแตกโอ้ยากแล้วไง เป็นเก้าอี้ดนตรีท่านผู้ชม ตอนเด็กๆผมไม่เคยชนะใครเลยอะ <laughs> โอเคโอเคโอ้ยเจอเก้าอี้แตก โอ้ย เอ้ย กูเอาเก้าอี้ตัวนี้ เอ้ย เก้าอี้กู โอ้ย เก้าอี้แตกนี่วะ เฮ้ย หาเก้าอี้ดี เฮ้ย หาเก้าอี้ดี เฮ้ย แตก โอ้ย โห รอดพอดี โอ้โห โอ้ย แตกต่อหน้าต่อตาเลย โอ้ย พื้นเปลี่ยนไป นี่แหละเก้าอี้ดีของกู เอ้ย อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู เอ้ย เก้าอี้กู นี่แหละนั่งเลย เฮ้ย ของผม ของผม เราต้องเห็นแก่ตัวนะ <laughs> เราต้องเห็นแก่ตัวท่านผู้ชม งั้นเราตายแน่เว้ย มีคนไม่ได้เก้าอี้ ตายซะเพื่อน เฮ้ย ไม่มีเหรอ โอ้ย มีนะไง เฮ้ย เก้าอี้ดี เอาเก้าอี้ดีมา อืม นั่งเลย เป็นไง ไอ้พวกมีเก้าอี้ ตายซะเบคอน นี่ไง โอ้โห เปิดเสื้อเลยเนี่ย เอ้ย ยังไม่จบอีกเหรอ นี่แหละใช่เลย ผมอยู่ของผม ผมอยู่ของผมดีๆ เฮ้ย เก้าอี้ผม เฮ้ย เก้าอี้กู เอ้า เก้าอี้ผม โอ้โห มันไปโยนขั้นสุดท้ายตายเลยอย่างเงี้ย ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ลุย โอ้ย มีนกอะไรด้วย ฝั่งน้ำเงินเป็นฝ่ายเข้าไปใส่ครับ อืม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ยังไงไม่รู้ว่าพี่เสียน้ำเงินครับ โอ้ย ฝ่ายแดงเริ่มตอบโต้ แล้วตอบโต้ทีก็โดนด้วย น้ำเงินนี่จะเป็นฝ่ายปาด ปาดไม่ค่อยโดนนะน้ำเงินอะ ฝั่งแดงตั้งการ์ดแล้ว ฝั่งแดงปาดแต่ก็ไม่โดน น้ำเงินปาดแล้ว โดน โดนคู่ โดนคู่ โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ ตอนนี้เหมือนสีแดงแบบ จะใช้สมาธิอย่างเยอะ สีน้ำเงินปาดมั่วเลย อืม เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โดน โดน โดนคนละฝ่าย เจ็บทั้งคู่ครับตอนนี้ เอ้า แล้วน้ำเงินทำไมทำอย่างนั้นน่ะ มึงเดินตกเวทีเนี่ยนะ อ๋อ โดนคีบขึ้นมาได้ไหมเหรอ โอ้ย แบบนี้ก็เจ๋งเลยสิครับ คิดว่า เอ้า สีแดงก็ยอมตกเหมือนกัน เหมือนจะเป็นการรีตัว โอ้โห แข็งแกร่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเหลี่ยมด้วย อืม อืม ผลัดกันตีคนละทีสองทีครับแต่ตอนนี้น้ำเงินตีเยอะมาก สีแดงโดนตีไม่หยุดเลยอืมโดนอีกแล้วเหมือนจะตกเวทีแล้วตอนนี้ อืม สีแดงมาโดนเยอะน้ำเงินก็โดนแล้วเหมือนกันตอนนี้ อืมผลัดกันคนละทีคนละทีสองทีเอาดิ เอาดิแดงก็ไม่ยอมเอ้ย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  น้ำเงินจะไหวปะเนี่ย โอ้ยแต่ก็เขาไหวอ่ะ สีแดงตกไปอีกแล้ว อ่า นะอันนี้รอบที่สามแล้วเนี่ย อุ้ยน่าจะมีสามรอบเลยนะเนี่ย เอาไง
Finish him!
โอ้ย finish him เรียบร้อย
Fatality.
สีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะนะครับผม โอ้ ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเอา Mortal Kombat เอามาอยู่ใน Roblox เลยเนี่ย เฮ้ยมันน่าจะจบแล้วไม่ใช่เหรอ ห้องขาวคืออะไรอ่ะ ห้องสีขาวๆแบบนี้รู้สึกไม่ค่อยดี เหมือนจะมีอะไร อยู่ในห้องกับเรา โอ้ยไอคนนี้ได้ออกว่ะ ใช่ไหมชนะโอ้ยชนะ โอ้ เห็นเพื่อนชนะแล้วก็ดีใจนะ ก็เป็นไงท่านผู้ชมสำหรับแมปแบบนี้นะครับมันทำมาโคตรดีเลยเว้ยผมโคตรชอบอะ แต่ผมไปได้แค่ไม่กี่ด่านเอง ก็เป็นไงท่านผู้ชม สำหรับเกมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็นแมปอะไรใน Roblox ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม